สวัสดีค่ะ ตอนนี้พิมพ์นะคะ อยู่ที่ศาลพ่อหลักเมืองนะคะ ใกล้สนามหลวงและใกล้วัดพระแก้วมรกต เดี๋ยววันนี้ไปตามไปไหว้พ่อหลักเมืองข้างในเลยกันนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ตอนนี้พิมพ์อยู่ในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์มาค่ะ ก็จะไป เช่าเครื่องสักการะไปไหว้พ่อหลักเมืองนะคะ ชุดหกสิบบาทนะคะ ดูบรรยากาศรอบข้างเลยค่ะ สวยมากเลย ชุดหนึ่งค่ะ ได้ชุด เสื้อสักการะแล้วเนี่ยเราต้องไปที่วิหารที่เป็นพระพุทธองค์ก่อนเลยนะคะ ตามเลยค่ะ นี่คือจุดแรกนะคะ จุดแรกที่จะต้องไหว้ พระพุทธรัตนศรี นครพิงค์นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องไปไหว้ตรงลานด้านหน้านะคะ เพื่อทำการสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่ลานด้านหน้านะคะ ก่อนไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ เราต้องไปกล่าวคำบูชา องค์พระหลักเมืองกันนะคะ พิมพ์กล่าวคำสักการะ พ่อหลักเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ก็จะไปผูกผ้าสามสีนะคะ วางดอกบัวถวายบูชาตามพิมพ์เลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะติด พิมพ์จะติดทองนะคะ พระคลังมหาสมบัตินะคะ ด้านหลังก็มีนะคะ สมัยรัชกาลที่หนึ่งค่ะ ดูรูปด้านหลังค่ะ องค์ท่าน พิมพ์มาไหว้พระสยามเทวาธิราชนะคะ ด้านหลังค่ะ ก็เป็นองค์ท่านสมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปไหว้พ่อหลักเมืองใน ในศาลเลยนะคะตามพิมพ์เลยค่ะ การะบูชาขอพรเจ้าพ่อหลักเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะพาไปไหว้ องค์เทพรักษ์ทั้งห้านะคะเดี๋ยวตามพิมพ์เลยค่ะ เห็นเห็นด้านในไหมห้าองค์เห็นไหมอ่ะเริ่มเลย พิมพ์นะคะมาอยู่ที่วิหารไหว้ องค์เทพรักษ์ทั้งห้าแล้วนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะไหว้ขอพรด้านในกันค่ะตามพิมพ์เลยค่ะ เทพรักษ์ทั้งห้านะคะในวิหารนะคะก็จะมีเจ้าพ่อหอกองพระกาบชัยศรีเจ้าเจตคุปต์พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนะคะ เป็นเทพที่ประจำดูแลเมืองรัตนโกสินทร์นะคะ ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวพิมพ์ไป เติมน้ำมันตะเกียงกันค่ะ เติมน้ำมันตะเกียงค่ะ ที่นี่มีละครรำให้ดูด้วยนะคะแล้วก็มีการแก้บนด้วยละครรำด้วยนะคะให้กับพ่อหลักเมืองค่ะ มาดูละครรำกันค่ะ อี พี นี้ก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพ่อหลักเมืองนะคะแห่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะยังไงขอบคุณมากเลยค่ะ